สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกพ่อห่านครับบ้านบ้านแอวมองตำบลพะเราอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับรอพ่อห่านเลยครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้แดดออกในรอบสองอาทิตย์
ครับ
สวยงามที่สุดเท่าที่ผมถ่ายมาสองอาทิตย์นี่พ่อแบงค์กันตัวครับเมื่อนี้
สามตัวครับ
สามตัวอ่ะตัวแรกแล้วอย่างไรครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าท้องท้องสุกแปดเดือนครับ
โอ้โหใหญ่ใหญ่บ่ต้องเสือบเลยใหญ่หนานี่ครับได้ลงมาจากตัวแล้วพ่อ
ตัวที่สามในท้องครับ
ยังถือว่า
ไปได้อีกครับ
โอเคครับไปได้อีกหลาย
ครับ
เป็นควายที่อ่างเงา
ยาวครับ
เงานี่ครับเบิ้งนู่นแล้วครับโหนี่ครับเชียงเชียงสูงไงร้อยสี่สิบห้าเลยครับนี่ครับควายสายอุทัยเหรอครับเนี่ย
ควายอุทัยครับตัวนี้ครับ
ควายอุทัยกระดูกแข้งขาโค้งสร้างถือว่าดีเลยล่ะครับทอง
ท้องสูงครับ
รับ ทองสูงสุกรับประกันทองนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับแบ่งเท่าไหร่ครับแม่นี่
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับ
โอ้สูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับ
ครับ
ถือว่าราคานี่ถือว่าพอซื้อครับแม่บอกแม่พันไปต่อก็มีกำไรแหละครับไปต่อก็ได้ครับราคานี่ยังต่อรองได้นะพ่อเนาะ
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับส่งไก่ส่งไก่พ่อก็ส่งฟรีร้อยกิโลแหละครับหันบ่ต่อก็ส่งได้ฮอดมองแล้วครับภาคอีสานเฮานี่ครับให้เบิ้งรับประกันตามนี้สากลเห็นนะพ่อเนาะ
รับประกันเต็มนี้ครับ
นี่ครับเบิ้งครับก้อยสูงร้อยสี่สิบห้าเลยครับร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับวัดอีหลีกับพุละร้อยสี่สิบห้าบวกพุละ
สี่ห้าครับ ครับ
นี่ครับเบิ้งครับสายอุทัยบ่ต้องห่วงครับเรื่องกระดูกแข้งขาโค้งสร้างโค้นเขากระดานเขานี่ครับลามได้จุงได้นี่ครับเบิ้งดมยากินยาแล้วครับนี่งามแล้วครับแม่นี่เหมาะเลยครับแม่บอกแม่พันใส่ไงอีกโตหนึ่งเลยครับครับพ่อตัวต่อไปแล้วครับครับพ่อตัวที่สองเขาอะไรเงียนครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสี่ครับท้องห้าเดือนครับ
ร้อยสี่สิบสี่เซน ท้องหาเดือนแล้ว
ครับผมไข่หมกขาวครับ
ครับตัว ไข่มุกขาวเป็นกล้วยเผือกนะพ่อนะ
ครับ
นี่ครับได้ลูกมาประมาณจากตัวแล้วครับ
ตัวที่สองในท้องครับ
นี่เป็นกล้วยโค้งสางไงเรายังสดอยู่ร้อยสี่สิบสี่เลยเลยครับนี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่
เป็นควายที่กระดูกไง
ครับ
อ่าเป็นส่วนที่เพิ่นได้เลยก็คือได้ความสูงกับกระดูกไง
ครับ
กระดานเขาไงเราได้ท้องอีกหาเดือน
ครับหน้าตาสวยครับ
หน้าตาสวยเลยครับตัวนี้เป็นลำเนื้อลำตัวเพิ่นสีบ้อนอ้างหนาหรือคือเพิ่นแต่ส่วนที่เพิ่นได้ก็คือเรื่องกระดูกกับส่วนสูง
ครับ เราว่าท่านได้เต็มไปไหนครับ
กับหน้าตานี่ครับ
ผอมนิดนึง
อืม แบ่งกันได้ครับพ่อตัวนี้
หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันทองหาเดือนสูงร้อยสี่สิบสี่ด้วยครับถ้าโตเต็มม้านี่เลี้ยงเต็มเต็มม้านี่โอ้โห ราคาไปได้อีกครับ อืม เป็นห้อนแดดครับคนเนี่ยปล่อยเพิ่นยางสิแหละครับห้อยได้เบิ้ง ช่วงทายาง ควายเลี้ยงควายสายพันธุ์นะส่วนสูงโค้งสางดี กระดูกแข้งขาแง่เราทอง
ได้สูงได้ดูครับ
ได้สูงได้โดกได้ท้อง นี่ครับ ราคาก็ถือว่า เบาเลยแหละครับ นี่ครับ
ถูกมากครับถูกมาก
ถือว่าถูกเลยแหละครับ ครับพ่อตัวต่อไปครับ
ครับ
ครับตัวที่สามเขาเดี๋ยวเขาสิมีเพิ่มมาอีกด้วยครับแต่แรกเขาไปไทยสามตัวเดี๋ยวมีอีกครับ มีอีกอยู่อยู่หลายตัวอยู่ครับเอามาไทยหลายๆเลยครับ ให้พี่น้องเขาได้เบิ้งพ่อตัวที่สามเขาละเอียดนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกชายของบิ๊กเบิร์ดครับ
อืม
อายุสิบเดือน
สิบเดือน
สูงร้อยสามสิบ
โอ้ถือว่ามาดี
ครับ
เบิ้งหน้าเขาทางเขาเพิ่น เขากลางดีเลยล่ะ
ครับ
ทรงเขาสมัยใหม่เลย นี่ครับเขายังม้นๆอยู่ครับ
ข้อจับดีครับ
จับดีเลยครับเบิ้งครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน เอิงหมักเผาว่างขากว้างๆยางโชว์เลยครับพ่อรอครับตัวนี้ ผู้ใดหาไป กับสัตว์ผู้ใดมีควายแม่เราจับสัตว์บ่แม่น บ่มีเวลาเบิ้งหาควายผู้น้อยครับไปจับสัตว์ซ้ำนี่เพิ่นก็สิเริ่มจับเป็นแล้วครับหันขึ้นโค้มควายแม่เฮากะ เรียกผสมได้เลยครับเบิ้งครับ
มันไทยครับ
ถ่ายมนๆเต็มๆเบิ้งเงาหางง่ายๆ ไข่สวยครับตัวนี้ ไข่สวยไข่ใหญ่ไข่ตรงเบิ้งครับ ห้ามละครับตัวนี้ ยางเลยครับพ่อยางเลยพระยางไกลๆยังไงครับยางไกลๆยังไงวนครับ นี่ครับ ควายสิบเดือนครับหนา หนาอ้างลึกดี นี่ครับ งอหาควายเมียในคอก นี่ครับอ่านะครับจับทาเบิ้งครับ ดันขาหลังเออ นี่ครับสวย นี่ครับโอ้โหคอตันจื้อลือเลยเข่าคอเข่าหางดีขนาดท้ายสวยแข้งขาดูกง่ายครับ แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
ห้องหาแม่แล้วครับ
เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าครับนี่ อ๋อเพิ่นนี้แม่เพิ่นในคอก เพิ่นมีแม่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นพอแยกนมได้หรอครับมันสิบเดือนแล้ว สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
โอ้โหถือว่าราคาพอซื้อพอเลี้ยงได้ครับโตเพิ่นดีไหมครับแข้งขาดูกง่ายหนาอ้างลึกดี เข่าคอดี เอาครับพ่อตัวต่อไปนะครับ พ่อตัวที่ซี่ตัวไทยเขา
ครับผม
ตัวนี้ตอนแรกพ่อเพิ่นว่าสีบ่ไทยเพราะว่าเพิ่นเพิ่งพันรอบ
เพิ่งพันรอบครับ
เออก็เลยอยากเก็บไว้ให้มันท่องจังสิเป็นราคาไหมว่าท่าน
ครับ
ผมว่าพันรอบนี้เอามาโลดเพราะว่าเพื่อพ่อแม่พี่น้องเขาอยากได้ในราคาที่มัน
ครับ
มันมันถือกว่าอันที่พันแล้วนี่ครับ
ครับ
เออก็เลยเอามาเลยแล้วอย่างไรครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เราเป็นควายอุทัยแท้ครับ
นี่ครับโอ้โห
สูงร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบสี่สี่สิบห้าอยู่ประมาณนี้ครับวัดเมื่อกี้แหละครับ
ครับ ครับ
วัดอยู่นี่เลยถูกโตมเสียวัดเบิ้ง วงเขาหน้าตาสวย
ครับ
เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย
ครับ
สายอุทัย ได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ลูกสี่ตัวครับ
ถือว่าผ่านการมีลูกมาแล้วครับไม่ต้องห่วง
ครับ
ว่าสิเป็นมงเป็นหมันก็ถือว่ามีลูกมาแล้ว นี่ครับเบิ้ง สูงร้อยสี่สี่ร้อยสี่สิบห้าเลยครับเอาเบิ้งด้านข้างครับ เห็นควายสายอุทัยควายงามอีกตัวหนึ่งครับ
ถึงพันรอบไปครับ
หนึ่งพันรอบครับ พันรอบตัวไหนครับพ่อ
ช่างอุดรครับ
สร้างอุดร โอ้แม่กันใหญ่ตัวในท้องพ่อกันใหญ่เอานี้ครับนี่โอ้ยเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง เข่าคอดีถือว่าเป็นควายที่คอคอหนาดีอยู่ คอหนาวงเข่าแข้งขา ลำเรือลำโตยาวอ่าง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วครับเอิกมะพร้าวกัน หนาหนาเอาพ่อย่างไปไปเลยเบิ้งไทยเบิ้งหางเนี่ยครับย่างพุ่นโค้งแบงพุ่นครับ ผมอยากเบิ้งไทยครับ นี่ครับ อืมเดี๋ยวซูมให้เบิ้งครับ นี่ครับ หางกะยาวเลยคอ นี่ครับ ยาว งามเลยครับเอาจัดท่าด้านขาก่อนแล้วครับ นี่ ผมว่างามเลยครับตัวนี้ มันติดทองมากก็ถือว่าสีหนาสีอ้างไปก็นี่อีกหลายครับ แบงค์อะไรครับพ่อตัวนี้
หนึ่งแสนเก้าพันครับ
หนึ่งแสนเก้าพันสูงร้อยสี่สิบห้าครับร้อยสี่สิบห้า
ครับควายอุทัยแท้ครับ
ไว้อุทัยเราก็ลำเนื้อลำโตคือยังเห็นนี่นะครับหันทองมานี่ส่วนสูงขนาดนี้ลำเนื้อลำโตขนาดนี้ ทองจักหาหกเดือนสีอ้างคักเลยเหรอครับ เบิร์ดเราพ่อเขาบ่มีอีกเตะ
เบิดแล้วครับ
เบิร์ดแล้วครับอ้าวพ่อบอกเบอร์โทรกับ อ่าโปรโมชั่นส่งได้ฮอดใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ครับเบอร์โทรครับ
โปรโมชั่นส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ร้อยกิโล
ครับแต่ว่าคุยกันได้ครับใกล้ๆคุยกันได้ครับ
คุยได้คือเก่า ส่งได้ฮอนหมองเก่าครับหันต่อรองกันบ่หลายหรือสิซอยค่าส่งกัน
ฟาร์มอยู่หลังโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองครับขอนแก่น
ตั้ง จี พี เอส มานี่เลย
ครับผม
ขอนแก่นวิทยายนสอง
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดเก้าครับ
อำเภอเมือง ครับ
หกสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
add ไลน์กับเบอร์นี้
ครับผม
เฟซบุ๊กก็ตามที่ผมขึ้นไว้ให้
ครับ
ภาพนิ่งผมถ่ายเก็บให้ทุกโตครับ ราคากับต่อรองทุกโตรับประกันตำนี้ภายนอกสากลให้ครับ
ครับผม
เนี่ยครับ มีปัญหาหยังหรือสะดวกอะไรก็โทรเข้ามาคุยกันได้เบิดทุกอย่างครับ
คุยกันได้ครับ
คุยกัน นี่ครับ แนะนำอีกโตหนึ่งครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เอาไปรุ่นพันรอบพันเล่ารอบหนึ่ง
ครับ
เอาไปพันจากสองรอบหรือสองรอบกว่าๆจังตรวจท้องนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ เอาครับพ่อมื่อนี้ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณพ่อฮานครับ
ครับสวัสดีครับ